โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายแห่งมวลมนุษยชาติ หากเราย้อนกลับไปช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โลกได้พบการระบาดของเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งในเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อนในมนุษย์ ก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วโลก มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการจากองค์การอนามัยโลกว่า ซาร์โควีทู ส่วนชื่อโรคคือ โควิด สิบเก้า Coronavirus Disease สองพันสิบเก้า ชื่อภาษาไทยคือ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โรคนี้สามารถแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คน ผ่านฝอยละอองเสมหะน้ำมูก น้ำลาย จากการไอหรือจาม และรับเชื้อได้โดยการหายใจเอาฝอยละอองเข้าไปจากผู้ป่วย หรือจากการที่มือไปจับพื้นผิวที่มีฝอยละอองเหล่านั้น แล้วมาสัมผัสบริเวณใบหน้า เมื่อมนุษย์ได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เกิดอาการทั่วไป ได้แก่ มีไข้ อาการในระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจลำบาก เหนื่อยหอบ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส ในกรณีที่อาการรุนแรง อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น ปอดบวม ปอดอักเสบ ไตวาย หรืออาจเสียชีวิต ทั้งนี้ โรคโควิด สิบเก้า จะใช้ระยะฟักตัว สองถึงสิบสี่ วัน โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง วัน กลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน โรคปอดเรื้อรัง ผู้มีภูมิคุ้มกันผิดปกติ หรือกินยากดภูมิต้านทานโรค ผู้มีน้ำหนักเกินมาตรฐานหรืออ้วน ผู้ที่เดินทางไปในประเทศเสี่ยงติดเชื้อ กลุ่มผู้มีความเสี่ยงโดยตรงที่อาจสัมผัสกับเชื้อได้แก่ ผู้ที่ต้องทำงานหรือรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิด ผู้ที่ทำอาชีพที่ต้องพบปะชาวต่างชาติจำนวนมาก เช่น คนขับรถแท็กซี่ เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล ลูกเรือสายการบินต่างๆ เป็นต้น ปัจจุบันมีการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ตามระดับอาการของผู้ป่วยดังนี้ ผู้ป่วยไม่มีอาการ หากตรวจพบเชื้อ ให้แยกกักตัวที่บ้านหรือในสถานที่ที่รัฐจัดไว้ให้อย่างน้อย สิบสี่ วัน หรือตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด หนึ่ง ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่มีอาการอื่นๆ หรือสบายดี ให้ดูแลรักษาตามดุลยพินิจของแพทย์ ไม่ให้ยาต้านไวรัส เนื่องจากส่วนมากหายได้เอง และอาจได้รับผลข้างเคียงจากยา พิจารณาให้ยาฟ้าทลายโจร ขึ้นกับดุลยพินิจของแพทย์ ไม่ให้ยาฟ้าทลายโจรร่วมกันกับยาต้านไวรัส เนื่องจากอาจมีผลข้างเคียงจากยา สอง ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง ไม่มีปอดอักเสบ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรง โรคร่วมสำคัญ และภาพถ่ายรังสีปอดปกติ พิจารณาให้ฟาวิพิราเวีย โดยเริ่มให้ยาเร็วที่สุด หากตรวจพบเชื้อเกิน เจ็ด วัน และผู้ป่วยไม่มีอาการ หรือมีอาการน้อย อาจไม่จำเป็นต้องให้ยาต้านไวรัส เพราะน่าจะหายได้เองโดยไม่มีภาวะแทรกซ้อน สาม ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการไม่รุนแรง แต่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรง หรือมีโรคร่วมสำคัญ หรือผู้ป่วยที่มีปอดอักเสบเล็กน้อย แนะนำให้ฟาวิพิราเวีย โดยเริ่มให้ยาเร็วที่สุด ให้ยานาน ห้า วัน หรือมากกว่า ทั้งนี้การดูแลผู้ป่วยขึ้นกับดุลยพินิจของแพทย์ โดยพิจารณาจากอาการของผู้ป่วย เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนแทบทุกด้าน ต้องเริ่มจากการป้องกันตนเอง คือ เว้นระยะห่างกับผู้อื่น สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกบ้าน หรือพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งที่เดินทางไปสถานที่ต่างๆ มีการปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด สม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัย และห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค